รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้ แต่ระวังหัวใจละลาย กลายเป็นสายวายเต็มตัวนะจ๊ะ
นี่คือจะเป็นตัวแทนสาววายเป็นเซเลอร์มูนนึกออกไหมก็แบบว่ามาสัมภาษณ์ต่างๆให้นาง เรามากันตั้งแต่4 โมง ซึ่งตอนเนี้ยอะถ่ายออกไปดูข้างนอกฟ้ามืดหมดแล้วจ้ะก็แฟนคลับทั้งหมดเราทำให้ได้
3, 2, 1.
เหมือนเป็นหนึ่งในกาดอะตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม ตื่นเต้นน่ะตื่นเต้น ตื่นเต้นมากแม่ตื่นเต้นมากเลย มารยาทดี เบื้องหลัง ใช้วิธีการเดินนะฮะแต่เราต้องแข็งแรงนะจ๊ะ ต้องเดินนะจ๊ะ หมด12 เช้า ตอนนี้ก็มาอยู่กับสองคนนี้แล้วนะฮะน้องซีน้องเซนสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง feedback ใช่ไหม
โอ้ยดีใจครับ ก็จริงๆไม่คาดคิดเลยนะ
ว่าจะมีคนดู
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลายคนแบบว่าทวิตถึงหรือพูดถึงเยอะ
ไปสืบหาข้อมูลมาเธอสองคนเป็นคนแบบขายเยอะมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบการฉากการถ่ายทำที่มันดูเป็นเกาหลีฉากทะลงทะเลเธอแบบเธอขายใหญ่มากมันขนาดนั้นจริงปะ
ขายอะไรฮะ อ๋อ ใช่ใช่ ผมขายเยอะมากนะหมูปิ้งก็ขายข้าวเหนียว
เฮ้ยไม่ใช่ขายฉากขายฉาก
เอาขายชา
ขายอะไรขายซีรีส์
อาจจะไม่ได้ขายเวอร์วังขนาดนั้นเนาะใช่แต่ว่าเราแค่อยากบอกทุกคนว่าเราสองคนตั้งใจมากกับเรื่องนี้ในตัวละครเราก็เลยมีโอกาสที่มีโอกาสดีไซน์
มีดีไซน์ฉากไหมฉันอยากจูบฉากนี้
ฉันอยากจูบฉากนี้
สมมติอ่ะมันต้องจูบแบบนี้แต่ผมก็บอกพี่ซีว่าพี่ผมอยากจูบอีกแบบ
โดยปกติแล้วหน้ามันก็จะมีความแบบนี้แต่ถ้าเธอจูบไม่ปกติเธอจูบยังไงอะ
มันเป็นการ มันเป็น represent ทางความรู้สึกที่ ยังไม่ทันจูบเลยด้วยซ้ำ
หล่อหล่อก็คือรู้สึกว่าฉันโดนจูบไปแล้ว
ใช่ รู้สึกว่าอยากลองดูไม่ก็รู้สึกผมไม่รู้ครับว่าออกมามันจะ
เซ็กซี่
แต่ได้อยู่นะ
รู้สึกยัง
อะไรนะฮะ
รู้สึกไหมฮะ
ตอนนี้รู้สึกอยากจูบอีกรอบแล้วฮะจูบอีกรอบแล้วฮะจูบอีกรอบแล้วฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงๆผมเป็นคนที่ไม่รู้มุมกล้องอะไรเลยพี่
เออ
แล้วแบบว่าจูบมาอ้าวภาพไม่สวยบ้างอ้าว
เออ
ไม่พูดเดี๋ยวก็โดนว่าจูบไม่เป็นอีกนะ
ไม่พูดเดี๋ยวก็โดนว่าอยู่ไม่เป็นอีกนะ
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
น้องก็เลยบอก
บอกเขาไปทำไมอ่ะ
ไม่
สรุปคือจูบไม่
ผมเป็น
พี่
เป็นใช่ไหม
คนจูบเป็น
ไม่ครับ
คือเราเป็นคนมุมมามแต่ว่าเราแบบเราไม่มีความแบบว่าละเมียดละไมว่ามันต้องถ่าย
เรา
ใช่ใช่ใช่
แบบนี้อยู่นะมันต้องค่อยๆช้าๆเราเป็นคนแบบ
จริงๆมันเป็นเรื่องของภาพมากกว่า
ผมเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงอะฮะชอบใช้ความรุนแรงอะฮะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้น
เฮ้ยไม่ใช่
ตื่นเต้นอยากดูแล้วอยากดูแล้วตัว
ใจเย็น
CM มีดีไซน์เราอยากเล่นแบบนี้เราอยากเป็น feel นี้
ผมมีดีไซน์ในหัวมีแต่ความรุนแรง
เคยแบบว่าเดินมา มันจูบพี่ทีอย่างเงี้ย พี่เป็นไรอ่ะจับหน้า
ตาก็น่าจูบเหมือนกันนะ
พี่ซีเป็นอะไร
ไม่อยากโดนอีกรอบใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นใจเย็นๆเก่งจังวะเนี่ย
พี่ซีเอาแล้วนะ
เขาบอกว่าอยากถอดเสื้อ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
อยากโชว์เซ็กซ์
เราต้องถอดนะ
ไม่แต่มันมีซีนเป็นของพี่เลย
เฮ้ย
เนี่ยแต่ผมมีซีนที่เป็นคำพูดที่ทุกคนฟังแล้วทุกคนจะรู้สึกว่า ฮันแน่
น่ะก็คือ
พูดไม่ได้
เอา
พูดไม่ได้แล้วแต่รับรองว่าทุกคนฟังปุ๊บโอ้หัวเราะกันทั้งประเทศ
เอา ก็ต้องรอดูอันนี้อ่ะอีกหนึ่งอย่างเมื่อกี้บอกว่ามีดีไซน์ฉากจูบด้วยตัวเอง
ครับ
นอกจากนี้เธอยังเคยขายไว้ในการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆว่ามันเป็นการจูบที่ไม่เหมือนจูบที่อื่น
มันไม่ใช่การจูบที่แบบ kiss เฉยๆอยากให้รู้สึกว่ามันเป็นการส่งความรู้สึกคนที่มันรักกันนะแค่มันนั่งใกล้กันอะมันก็รู้สึกรักแล้ว
ยังไม่ได้จูบแต่ส่งสายตาเรารู้สึกว่าโดนจูบไปแล้วเงี้ย
เออ
เลยแบบว่ามีความรู้สึกที่อยากเข้าไปหาแบบ
คือฉันรู้สึกเสียตัวไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ตอนที่เขามองหน้าตาฉันแบบนี้หรอ
ก็ได้แหละ
วันนี้ผมก็งงว่าพี่ชายผมสัมภาษณ์อะไร
อ่ะเรามาเล่นเกมกันดีกว่าเรามาเล่นเกมกันดีกว่าวันนี้
ทำไมฮะเล่นเกมอะไร
อ๋อยังไม่หมดเหรอ
เรามีเกมมาด้วย
เรามีเกม
เฮ้ยยังไม่หมดอันนี้เราแค่พูดคุยกันแบบเล็กๆน้อยๆไม่รู้เล็กหรือเปล่าแต่ว่าก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆแล้ววันนี้เรามีเกมมาให้เล่นชื่อเกมว่าครั้งแรก
ฮะ ครับ
พี่สี่ถ่ายเห็น
เฉลย
เฉลยว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ
พี่เป็นคนแบบความจำไม่ค่อยดีแต่จำหน้าเราได้
ได้โอเค
อ่ะข้อแรกพี่ซีเจอเซนครั้งแรกเป็น
โปรเจกต์ Kiss Boy กับดูมันดิครับผมที่สตูดิโอ ใหญ่ๆ
ข้อที่สองขอ
ใช่
contact กันครั้งแรกเมื่อไหร่
Kiss Boy เป็น IG ก่อนน้องน่ารักดีเราก็เลยแบบเฮ้ยเซนขอถ่ายรูปด้วยหน่อยแล้วเราก็ ลง FC saintsup เอ้ยพี่ IG อะไรอ่ะเดี๋ยวผม
รอ
follow ไป
ใช่ครับ
คือทั้งหมดนั้นมันมีหลายคนมากเธอเลือกที่จะถ่ายรูปกับเขาคนเดียว
ฮะ
นี่มีพิรุธแล้ว เธอมีพิรุธแล้ว
ซีมีพิรุธนะซี
เธอคิดอะไรกันเลยฉันรู้แล้ว
เนี่ยมีพิรุธอีกแล้วเนี่ยมีพิรุธอีกแล้ว
เธอมีพิรุธอีกแล้วคุณซีเธอมีพิรุธอีกแล้วเธอมีพิรุธอีกแล้ว
มีพิรุธ
อ่ะข้อที่
ครับข้อที่3 ครับ
3 เดทครั้งแรก
ครั้งแรกน่าจะไปทำบุญกันไหมน่าจะเป็นพิฆเนศครั้งแรกก่อนลงแข่งใช่ไหม
อ่ะถูกต้องถูกต้อง ใช่วันนั้นเราไปกินส้มตำ
ส้มตำ
ใช่ส้มตำ
เธ
ที่กินที่
ร้าน
อ
ร้านข้าวหลามที่
ใช่แล้วเราก็มาไหว้พระแต่เราไหว้พระก่อนเราไปกินส้มตำ
ลับๆหน่อย
เฮ้ยเขาจำแม่นอ่ะไอ้สิเที่ยวด้วยกันครั้งแรก
เชียงใหม่
เราจะไปตอบทำไมต้องให้เขาตอบอ่ะ
เออเชียงใหม่ ใหม่เชียงใหม่
อ่ะถ้างั้นให้พี่สีเล่าเรื่องราวตอนนั้นทริปนั้นเป็นไง
เชียงใหม่ เราไปทำ vlog กัน Where you going
เพราะว่าบางอันเราก็เหมือนกับทิ้งผู้จัดการเราไว้แล้วเราก็ออกไปถ่ายกันไปวัดเหมือนกันไปวัดคือพี่เขาอยู่พี่เขาไม่ได้ขึ้นไปด้วยผมก็ชวนไปอยากไปไหว้พระเลยแบบไปพี่สิไหว้พระกันเราก็เลยขึ้นไปถ่ายกันข้างบน
เขาเรียกว่าเป็นการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันรูปคู่รูปแรกที่ถ่าย
ก็คริสบอยครับ
ใช่ผมทำท่านี้เลย
เซนทำได้
แล้วเราทำไง
แล้วผมอย่างนี้ด้วย
ผมถ่ายอ่ะ
นี่ผมอย่างนี้
เข้าฉากด้วยกันครั้งแรกเป็นฉากอะไร เฮ้ยจำไม่ได้อีกแล้วว่า
อยู่ใน teaser นี่แหละพี่ teaser แรกตัวที่หนึ่ง
ชักดูอ่ะ ใช่เหรอซีแรก ถูกไหม
ไม่ใช่
เดินตามหลัง
แล้วโอบกันครั้งแรกเมื่อไหร่
ถ่ายรูปผมก็โอบตลอดนะ
ฉันบอกว่าครั้งแรกนะเธอครั้งแรกมันคือความประทับใจเนี่ยเขายังจำได้เลย
แต่ไม่รู้ว่า คิสบอยอ่ะ
อ่ะเฉลยไหมเฉลยไหม
เฉลยดีกว่า
ครั้งแรกที่ขอผมถ่ายรูปเสร็จแล้วพี่
อ๋อ
ขอบคุณมากน้อง
อ๋อคิสบอย
พี่พูดคำนี้กับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
จูบกันครั้งแรก
ใต้หอสมุดโดนหลายทีด้วยเพราะไม่เป็นตอนนั้น
เทคหรอ
ผมใหม่เลย
เธอเป็นคนมุมมามไงอย่างที่บอก
ชอบไหมผมใหม่
ก็ เออนั่นแหละ <laughs> ชั่วโมงในซีนนั้นแต่
เธอจูบกัน2 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
เธอมันเกินไป
แต่ไปบอกเข้าเวลาหมดละ
ของสิ่งแรก
ขอถูกสักข้อเถอะ
ที่เซนซื้อให้เธอ
ดอกไม้
ดอกไม้ที่ให้เป็นดอกอะไร
ดอกกุหลาบ
เฮ้ย 9,900
99 ดอกไปดีกว่า
พี่ให้อะไรผมกลับ
กรอบรูปเหรอไม่ใช่ กรอบรูปเหรอผมทายถูกข้อนี้
เย้ถูกว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่
ครับ
เราจะเอาอีกข้อหนึ่งไม่เอา
จำอะไรด้วยกันไม่ได้
โอเค
จำอะไรด้วยกันไม่ได้เลย
ได้
นี่จำได้น้อยมากส่วนมากเธอจะเป็นคนจำได้ความใส่ใจน้องน้อยมาก
สำหรับผม
ต้องบอกว่ามันเป็น
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
การดูแลกันที่แตกต่างกันมากกว่าเพราะว่าพี่ซีจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าจะชอบแบบเขาจะเป็นคนดูแลแบบตรงนั้นเลย
เออ
เขาจะไม่จำเรื่องราว story เป็นพี่ชายที่ดูแลน้องที่ดี
ขอบคุณครับ
เขาถึงบอกว่า
แม่น้องจำ
แม่เหล็กมันก็จะต้องมีบวกและมีลบมันถึงจะเข้าด้วยกันได้ถูกต้องไหม แล้วเอาฝากอีกสักที่หนึ่งสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ว่าอายุ
ครับผม
ก็ฝากซีรีส์ Whyrutheseries ด้วยนะครับผมเพราะรักใช่เปล่านะครับจะ on air ที่ช่องวัน31เวลา 5:15 นะครับผมทุกวันศุกร์ครับผมและ rerun อีกครั้งหนึ่งที่
LINE TV นะครับเที่ยงคืน15นะครับผม
ครับผมและอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับกับคู่ติวเตอร์ไฟเตอร์ YIU เพราะรักใช่เปล่า
ครับผม ไฟเตอร์ติวเตอร์ครับ
โอเคขอบคุณจ้า เอายังไม่จบอีกเหรอมานี่มานี่มานี่จะไปส่งผู้ชาย2คน
วันนี้พี่ใหม่ครับพี่
ขอบคุณนะ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์เดี๋ยวเราจะสุ่มแจกไปเลย2อันนี้เป็นปฏิทินปี 2020 นะจ๊ะพร้อมลายเซ็นเซนแล้วก็สีที่ลาไปแล้วสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
ไปทำงานจ้า
เดินไปไหนมีแต่คนรู้จักดังไม่หยุดแล้ว SosatSeoulsay ฝากไว้ด้วย